วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ธรรมะ ที่จะแสดงวันนี้ก็ คือเอาเรื่องของ พวก ขันธ์ของเรานี่แหละ เป็นเรื่องสำคัญ การที่เรา จะรู้จักโลก ที่ว่ารู้ รู้แจ้งโลกหรือรู้รู้จักโลกซะก่อน จึงมันจะรู้แจ้งโลกได้ ถ้ายังไม่รู้จักโลก มันก็ไม่รู้แจ้งโลกไม่ได้ โลกของ ธรรมะ คือหมายถึงสังขารสาม กายวาจา จิต สังขารสาม หรือขันธ์ห้านั่นเอง เราจะต้องรู้จักมันจริงๆ ที่เราดูรูปของเราเนี่ย ที่เราเห็นหนังมันหุ้มอยู่ ที่ตัวเราทั้งหมด แล้วก็มี ขน ก็เห็นอยู่ทั่วตัวไป ผมก็บนศีรษะของเราทุกคน ผมขน เล็บ เล็บมือเล็บเท้า เราก็มองเห็นทั้งนั้น ฟัน ฟัน ผมขนเล็บฟันหนัง ฟันก็อยู่ในปาก แล้วพวกนี้เป็นของที่แข็งแข็ง ตลอดที่ข้างในที่เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูก เล็บก็มาจากพวกกระดูกนั่นแหละควันก็มาจากพวกกระดูก ไอ้ผมหรือขนนี่ก็ มันพวกพวกหนึ่ง แต่ว่าทำไมไม่เรียกเหมือนกัน ลักษณะของขนของผมก็คล้ายกันแต่เส้นมันเล็กกว่า แล้วมันขึ้นตามตัวจึงเรียกว่าขน ถ้า ขึ้น ถ้าบนศีรษะ เรียกว่าผม แต่เมื่อสัตว์เดรัจฉานไม่มีใครเรียกว่าผม มันมีขนตั้งตัว คงเรียกว่าขน มันก็อัศจรรย์เหมือนกัน เรานึกอยู่ที่ตัวเรา แต่ของที่ มันแข็งแข็งท่านเรียกว่าธาตุดิน มันเป็นธาตุเดียวเท่านั้นธาตุเดียวนี้อยู่ไม่ได้ มันต้องมีพวกของมัน จึงจะอยู่กันได้ ถ้ามีพวกอ่ะคือมีไฟก็อยู่ด้วย มีน้ำด้วย มีลมด้วย นี่เรียกว่า มหาภูตรูปสี่ ลมอ่ะ ที่เรารู้แน่ว่ามีลม พอทำไมเราต้องหายใจ หายใจเอาอากาศเข้าไป แล้วหายใจออก ถ่ายเอาอากาศเสียออกมา หายใจเข้าไปสู่ปอด แล้วก็หายใจออกจากปอด เอาของเสียออกมา เอาอากาศดีเข้าไปเพื่อฟอกโลหิต มันวนเวียนอยู่อย่างนี้ แล้วไอ้ ที่มันเกิด ความร้อนขึ้นในกายของเรา ถึงแม้เราจะแช่น้ำไม่เย็นยังไง แต่ว่าที่จะคลำรู้ได้ เช่นในช่องท้องนี่ มันก็ยังร้อน เรารู้สึกในตัวเราถึงเย็นแต่ข้างในมันยังร้อน การที่ร้อนเรา ท่านจัดเป็นพวกธาตุไฟ ธาตุไฟนั้นเกิดขึ้นได้จากพวกอาหารต่างๆจึงจะมีธาตุไฟได้ ถ้าไม่มีอาหารที่กินเข้าไปแล้วธาตุไฟก็จะเกิดไม่ได้ ดินน้ำไฟลม มันเป็นไปตามธรรมชาติ ที่ว่าเมื่อมันสมดุลกันแล้วมันก็อยู่กันได้ ถ้าอันหนึ่งอันใดบกพร่อง มันอยู่ไม่ได้ ทีนี้ทั้งหมดนี่มันมีสามัคคีกันอยู่กันได้ แต่ว่าการที่อยู่ได้มันมันต้องมีเจ้าปกครอง อยู่ตัวหนึ่ง ที่เรียกว่าจิตหรือวิญญาณ เป็นผู้ปกครอง โลกนี้ เป็นพวก <coughs> เป็นผู้ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างความคิดความอ่าน ทุกอย่างอยู่ที่ข้างในหมด ไอ้ ร่างกายเรานี่เป็นเสมือนกับเครื่องมือกลไก สำหรับใช้ อย่างที่เกิดว่า <coughs> ที่แบ่งเป็นห้ากอง เรียกว่าขันธ์ ที่ว่าคำว่าเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สี่องค์นี้สี่กองนี้ ท่านจะจัดอยู่ในจำพวกนาม คือมีชื่อ มีอาการแสดงให้รู้ เรารู้ได้ แสดงแสดงออกทางกายทางจิต เช่นที่เรานั่งอยู่นี่ อากาศ มันอบอ้าว ผิวกายเรารู้กระทบ ที่เรียกว่าโผฏฐัพพะ เมื่อมีพัดลมมาพัด รู้สึกว่าเย็นสบาย นั่นก็โผฏฐัพพะ ที่รู้สึกเย็นสบาย ที่กระทบกายเรานั่นเรียกว่าโผฏฐัพพะ ลมมากระทบกายเรา หรืออากาศมากระทบกายเราที่มันร้อนอบอ้าว ความกดของอากาศ ไอ้นี่เกิดเป็นเวทนา ไอ้ที่ร้อนอบอ้าว เราไม่ชอบ พอมันทุกข์ มันไม่สบายใจ มันไม่สบายกาย เมื่อกายไม่สบายใจมันก็ว่ามันไม่สบายอยู่ นั่นเรียกเป็นทุกขเวทนา ทีนี้ที่พอพัดลมพัด ลมพัดเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาวหรือเย็นนิดๆรู้สึกสบาย พอใจ ที่เราพอใจนั่นแหละเรียกว่าสุขเวทนา เวทนานั้น ถ้าเป็นภาษาไทยมันหมายหมายความว่าทุกอย่างเดียว มีทุกขเวทนาเขาว่างั้น แต่ภาษาธรรมะเนี่ยเวทนาเป็นทั้งสุขเป็นทั้งทุกข์ และทั้งไม่สุขไม่ทุกข์ด้วยกลางๆเป็นได้เป็นได้ทั้งสาม นี่อยู่ใน ในเรานี่แหละ ในโลกนี่ นี่คือเวทนาสาม ทีนี้ <coughs> ในการที่เรา ชอบ ที่เย็นเราชอบสุขเวทนา ถ้าเราไม่นึกว่าเป็นธรรมชาติ ถ้ารู้สึกชอบใจ ในความเย็นของลมที่พัด เป็นราคะ นี่มาแล้วกิเลส เป็นราคะ ความใคร่ความพอใจ ในสิ่งที่กระทบกาย ว่ามันเย็นสบายดี แต่พอปิดพัดลม มันร้อนอบอ้าวจนเหงื่อซึม อ้าวเป็นทุกขเวทนา ถ้าเราไม่ชอบ ไอ้ที่แรกที่ชอบตะกี้จะเป็นกามตัณหา เป็นราคะ คราวนี้พอเราไม่ชอบไอ้สิ่งที่ร้อน ที่อบอ้าว ไอ้นั่นเป็นทุกขเวทนา เป็นวิภาวตัณหา เนี่ยเราดักได้ไหม เราละมันได้ไหมล่ะ เวทนานี่ ถ้าเราเฉยได้ ไม่รู้สึกรำคาญใจมันร้อนก็ร้อนมัน เย็นก็เย็น เฉยเฉย ไม่รู้สึกทั้งพอใจและไม่พอใจไม่มี เช่นว่าถ้ามันมันเย็นแล้วก็พอใจ มันกิเลสนั่นแหละ มีตัณหาก็มีกิเลส แต่ถ้าเราเฉยได้ ไม่นึกไม่รู้สึกพอใจ เฉยเฉย จิตวางเฉย นั่นก็ไม่ไม่เป็นกิเลส ไอ้ร้อนก็เหมือนกัน ถ้าไม่วางเฉย ดิ้นรน จนถึงก็เอา ผ้านุ่งผ้าห่มออกไปยืนจะกระพืออากาศ หรือเอาน้ำมาลูบหน้าลูบตัว หรือไปอาบน้ำเลย อย่างนี้นั่น ไม่ว่าว่าแพ้ แพ้ธรรมชาติแล้ว ก็เป็นกิเลสอีก นี่คือเวทนาเราเรียนในรู้จัก แล้วนี่คือผัสสะที่เรารับมา ที่เคยบอกไว้ว่า รู้ธรรมดาธรรมดานี่แหละ รู้แล้วละเสียเท่านั้นเอง ขณะที่เราไม่พอใจหรือพอใจก็ตาม ถ้าเกิดขึ้นที่จิต เราละทันที ถ้าละแล้วมันดับนั่นถูกต้อง ถ้ามันไม่ดับก็ต้องต่อสู้ให้ดับ เรียกว่ามีปัญญา มีสติและมีปัญญา แต่ถ้านั่งอยู่ตรงนี้ ลมพัดก็ไม่รู้ มันร้อนอบอ้าวก็ไม่รู้ ไม่รู้จะละอะไร มันก็โมหะเรื่อย หลงไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ผัสสะ รูปเวทนา อันนี้พูดสัญญา ที่พูดพูดอยู่นี่ เราก็จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง ไอ้ที่เราจำได้ก็เรียกว่าสัญญา มาจำได้ แล้วทีนี้เราเอาไปใช้ได้ด้วย มีคำสั่งสอนในธรรมว่า เมื่อพอเมื่อชอบใจทำอย่างไรไม่ชอบใจทำอย่างไร คือละ ละแล้วมันดับดับก็รู้ว่าดับ นั่นปัญญา ถ้าไม่รู้ว่ามันดับเมื่อไหร่โมหะ ถ้าไม่รู้ร้อนหนาวเย็นก็โมหะ ต้องรู้เพราะธรรมชาติธรรมชาติรู้คือวิญญาณขันธ์มีอยู่มันต้องรู้ ให้ตัวสัญญาก็จำได้ หมายรู้ท่านว่า ถ้าเราจำไม่ได้ในเรื่องนี้ ธรรมะ แล้วก็เอาไปใช้ไม่ถูกหรือไม่รู้จักใช้ จึง จะทำวิปัสสนาจริงก็เป็นวิไม่รู้เป็นวิปัสสอะไร วิปัสสนึกก็ไม่ใช่ ไอ้พวกวิปัสสนึกแล้วมานั่งนึกนึกคิดคิดเรื่อยเปื่อยไป คือละของที่เป็นอยู่ที่ปัจจุบัน วิปัสสนา สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนั่นแหละ แล้วละที่ปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ และที่มันดับในปัจจุบันนั่นแหละเป็นปัญญา เราใช้ความคิดติดต่อ สัญญาสังขาร ที่เรานั่งฟังธรรมอยู่นี่เราก็มีความนึกมีความตรึกตรอง หรือมีความคิด หรือกำลังจับ ผัสสะอยู่ แล้วก็ได้กระทำตามไปด้วย อย่างเช่นที่ ผู้ฟังธรรมเมื่อครั้งสมัยที่พระพุทธเจ้า ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ผู้ฟังธรรมไปแล้วด้วยจิตเลื่อมใสศรัทธา ก็ ทำวิปัสสนาตามคือละไปเรื่อยไปเรื่อยไป บางทีพระพุทธองค์แสดงธรรมยังไม่ทันจบ ผู้นั้นมีดวงตาเห็นธรรมละ เพราะขณะที่ฟังอยู่ และทำอยู่นั้นจิตก็เป็นสมาธิเป็นอุปจารสมาธิ ตรงกับฌานสองฌานสาม ฟังรู้เรื่อง แล้วก็ทำตามละอยู่ นี่ ตัวสังขาร ขันธ์ที่สาม เวทนาสัญญาสังตัวที่สี่สังขาร คือความนึกคิดปรุงแต่ง เช่น เอาที่ประสบกันนี่แหละ คนที่นั่งใกล้พัดลม ก็รู้สึกเย็นมาก คนที่อยู่ห่างไป พัดลมพัดไม่ถึง ก็รู้สึกมันยังร้อนอบอ้าว ทีนี้ก็มีความนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมาว่า นี่ถ้าเรา เลื่อนพัดลมมาอยู่ใกล้ได้ก็จะดี หรือเรา ขยับไปนั่งได้ใกล้พัดลมก็จะดี มันได้สบายขึ้น นั่นคือตัวสังขารละ ที่นึกคิดกันนั่น หรือที่นั่งฟังธรรมอยู่นี่ ไม่ได้ควังจิตไม่ได้อยู่ที่ธรรม ใส่ตองธรรม ไม่ได้มี แต่จิตไปนึกถึงเรื่องอื่นอยู่ เช่นว่า นี่ใกล้จะออกพรรษาแล้ว วันที่สิบสาม รับกฐิน วันที่สิบสี่สิบห้าก็จะลาสิกขาบท สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอยู่วัด สามวันก็จะได้กลับบ้าน แล้วก็จะนึกถึงแต่งตัวเครื่องนุ่งห่ม กางเกงยีนเดี๋ยวนี้ชักเสื่อมแล้วเรากางเกงอะไรอีกก็ไม่รู้แล้ว คิดไปโน่นนั่นตัวสังขาร หรือคิดไปว่า ออกไปนี้แล้วจะหารถมอเตอร์ไซค์สักคันที่สีจีนสูงๆไปขี่รับจ้าง แล้วก็ว่างๆ เขาพาแควนไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ นั่นสังขารละนั่น ไอ้ที่คิดว่า ออกไปแล้วจะไปทำไร่ข้าวโพด ทำไร่ปลูกขิง ไม่เอา มันไม่ค่อยคิดมันเหนื่อยตากแดดตากกรรม งานละมันตัวสังขาร นี่ เราจับไม่ได้ ของวันนี้เลย ที่มันนึกคิด หรือบางคนที่นั่งฟังฟังธรรมอยู่นี่มันนึก หลวงพ่อก็แสดงธรรมอะไรได้ทุกคืนไม่เอาแต่ไหนมาแสดง ว่าแล้วว่าอีกอยู่นั่นแหละ เราฟังไปไม่รู้เรื่อง แสดงอะไรนักหนา บางคนก็รู้แล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรนักหนา อาจารย์ก็มันนึกนึกขันเหมือนกันเลย ก็คล้ายกับ มันก็พวกนักโม่นักวิปลาสเหมือนกัน เขาไม่ได้ไหว้ไม่ได้วานเขาไม่ได้นิมนต์ขึ้นมาถึงก็ นั่งเทศ นั่งเทศ คล้ายๆกับว่าอยากนักหนาในเทศ ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเราทุกคนนั้นหมดกิเลสหมดอาสวะเป็นพระอรหันต์อาจารย์ไม่พูดเลยไม่ต้อง ไม่ต้องพูดหรอก ไม่มีเรื่องจะพูดเลย แต่นี่เพราะ มันยังมองเห็นอยู่นั่นแหละ ยังมองเห็นกิเลสอยู่นั่นแหละ แล้วไอ้เรื่องพอใจไม่พอใจในธรรมะที่ฟังนี่ก็ชอบคน ให้รู้ไว้นะ เป็นหมักฟังฟังทำแล้วเกิดมันไม่พอใจขึ้นมาไม่อยากจะฟังอยากให้จบเร็วๆนั่นแหละตัวนั้นแหละที่สำคัญนั่นแหละ อ่า นั่นแหละเริ่มแล้วล่ะ จะขึ้นกอดคอเรา ขึ้นศีรษะเรานั่นละมาละ คือกองกับที่แสดงธรรมเมื่อคืนว่าไม่ใกล้ต่อการศึกษา ข้อที่ ข้อข้อที่ห้า นี่เราต้อง ทำโยนิโส ไว้ที่ใจของเรา คือว่าเตรียมจิตไว้สำหรับรับ ที่เราถ้าเราฟังอยู่นี่จิตใจไม่ไขว่เขว มีอุปจารสมาธิอยู่มั่นคง ใจตองในธรรมไปด้วย แล้วก็พร้อมกับปฏิบัติไปด้วย แล้วก็จดจำเอาไว้ ไปใช้ด้วย เราก็ จะค่อยมีความรู้สึกเบากายเบาใจขึ้นไปเรื่อย ไอ้ตัวที่รับรู้รับรู้ที่ได้ยินเสียงกระทบที่หูของเรา แล้วรู้ว่ามันเรื่องอะไร วันนี้ อาจารย์นั่งแสดงธรรมเรื่องขันธ์ห้า ให้ละเอียดสักหน่อย แล้วเรารู้จักขันธ์ทุกๆขันธ์ที่เกิดขึ้น ที่เรารู้นี่ว่านี่ขันธ์ห้ากำลังพูดถึงขันธ์ ตัวที่สี่คือสังขารขันธ์ คือตัว ความคิดปรุงแต่ง เรารู้จัก และตัวที่เรารู้นั่นแหละคือวิญญาณขันธ์ อยู่ที่นั่นแหละ เราทุกคน ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีขันธ์ห้านี่แหละ เกิดต่อไปอีกสักเท่าไหร่ ถึงจะแขนด้วนขาด้วนตาบอดหูหนวกก็ตามขันธ์ห้าของมีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่บกพร่อง จะเป็นบ้าเป็นบ้าอะไรก็ตามขันธ์ห้ายังมี ถ้ามีรูปอยู่กับใจมีลมหายใจมีวิญญาณ เข้าอาศัยอยู่เป็นชีวิตมีชีวิตแล้วมีชีวิตจิตใจแล้ว ตามนั้นขันธ์ห้าก็มีอยู่แก่ผู้นั้น ทีนี้การที่เรา มีความยึดถือในขันธ์ ว่าเป็นของดีเป็นของวิเศษ เป็นของน่ารักใคร่ เป็นของที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นเรื่อยไปนั่นเป็นพวกภวะตัณหา เนี่ยตัณหามันก็มีตัณหามันก็มีกิเลส นี่เป็นอย่างนี้ตลอดไป ที่เรา ที่พระพุทธองค์สอนให้เรารู้จักตัด กระแสหมุนเวียนของวัฏฏะก็คือการละตัณหา ทั้ง กามตัณหาทั้งภวตัณหาทั้งวิภวตัณหา ละมันอยู่ตลอดไป กิเลสมันขึ้นไม่ได้ จิตเราก็ดับเป็นนิโรธคือความสงบ ความว่างความสงบความหยุดความนิ่ง นั่น คือจิตนิพพาน จบลง